โอเคครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่าน ตอนนี้ก็อยู่กับผม YewYNCH ตอนนี้นะฮะ ก็อยู่กันในเกม WarZ Serve ไออ้วนซีนะครับทุกคนและวันนี้นะครับ ตามชื่อคลิปที่ท่านผู้ชมได้เห็น วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำกิจกรรมใหม่ ซึ่งกิจกรรมใหม่ก็เป็นของสายฟาร์มอีกแล้ว ซึ่งบอกเลยว่ามาอย่างต่อเนื่องก็คือนี่ครับทุกคนสุดยอดนักฟาร์มประจำเซิร์ฟนะครับทุกคนหนึ่งถึงสิบอันดับแรกนี่ฮะโดยนับจากค่า อี เอ็กซ์ พี นะครับทุกคนไม่นับจากจำนวนซอมบี้นับจากค่า อี เอ็กซ์ พี รับไปเลยครับผมทุกคนของตามในภาพทุกคนก็คืออันดับหนึ่งเนี่ยได้รับเป็น วี เอส เขียวนะครับหรือ วี เอส ที่คนเรียกว่า วี เอส พันห้านะครับแบบของแท้นะไม่ใช่ roleplay ฟรีอันดับสองรับเป็น อี แอล อันดับสามรับเป็น ฮาวอกก็คือเป็นปืนพันเก่านะครับทุกคนเป็นพันส่วนอันดับสี่รับเป็นอัศวินเขียวนะครับอันดับห้าเป็นอัศวินเหลืองทุกคนก็บอกเลยว่าแจกหนักโดยเฉพาะหนึ่งถึงสามเนี่ยโคตรสุดนะครับบอกเลยว่าอันดับหนึ่งถึงสามจริงๆก็หนึ่งถึงหนึ่งถึงหนึ่งกับสองจะสุดที่สุดแต่อันดับสามกับสี่นี่ก็ค่อย drop ลงไปแต่ก็ดีอะอะผมว่าอันไหนที่ดีนะสำหรับผมนะหนึ่งถึงสี่ดีหมดแต่ห้ากับสิบก็อย่างว่านะเป็นห้าถึงสิบทุกคนนะครับและอีกอย่างหนึ่งผมจะบอกว่าจริงๆผมจะพูดว่าเป็นกิจกรรมของสายฟรีมันก็ไม่ถูกนะครับก็เป็นของสายฟาร์มแต่ถ้าสายฟรีลงทุนนิดหน่อยเติมพรีเมียมจะดีกว่าเพราะว่าถ้าจะไม่ผิดเนี่ยฟาร์มพรีเมียมเนี่ยถ้าเรามีพรีเมียมฟาร์มเนี่ยเราจะได้ อี พี คูณสองนะถ้าจะไม่ผิดนะทุกคนนะผมไม่มั่นใจเหมือนกันทุกคนพออะไรวันนี้ผมก็เลยว่าเออแบบจะเอาใจช่วยสายฟรีหน่อยจะไปแจกบอสให้คนละร้อยตัวแต่ไม่ได้แจกธรรมดาแจกของเล็กๆน้อยๆคือนี่ครับทุกคนเซ็ตแดงขอเรียกว่าเซ็ตแดงแล้วกันเพราะว่าปืนมันชื่อเนี่ยอ่า Elite Red นี่ผมจัดเซตพร้อมฟาร์มให้ท่านผู้ชมนะฮะก็คือสายฟรีหรือผมใครเจอเจอใครที่แบบฟาร์มอยู่จริงๆอ่ะนี่แจกเซตนี้นะครับทุกคนหัวตัวปืนนี่ครับ แล้วก็กระสุนคนละร้อยนัดนะครับเก้าสิบเก้านัดดีกว่าเลขสวยแล้วก็แจกบอสให้คนละร้อยตัวก็คือผมจะไปสุ่มแจกให้นั่นเองทั้งเซตพร้อมฟาร์มเซตแดงกับบอสร้อยตัวทุกคนซึ่งเซตแดงนี่คือเซตถึงเท่าไหร่วะด้วนแปดเจ็ดนะครับทุกคนแต่ปืนนี่ก็สามร้อยใช้ได้ฟาร์มเร็วขึ้นนะทุกคนนะครับพูดแล้วไม่รอช้าเราไปหาคนฟาร์มจริงๆจังๆเลยดีกว่าทุกคนไปฮะ ก็วันนี้ก็จะเอาใจคนที่ไม่มีพรีเมียมหมดแล้วกันทุกคนสายฟรีแต่ถามว่าเป็นพรีเมียมไหมก็อาจจะไปสักคนหนึ่งแวะไปแจกสักคนหนึ่งเดี๋ยวคนดูหาว่าน้อยใจแบบพี่ไม่แจกผมเลยผมอุตส่าห์เติมพรีเมียมมาฟาร์มโอเคผมก็นะแต่อย่างที่บอกไปก็คือคนมีพรีเมียมอ่ะมันสบายกว่าอยู่แล้วถ้าจะไม่ผิดนะผมไม่รู้ว่าเซิร์ฟนี้มันน่าจะคูณสองป่ะทุกเซิร์ฟป่ะ WarZ ส่วนมากถ้ามีพรีเมียมเนี่ยเราฟาร์ม อี พี จะได้คูณสองใช่ไหมล่ะเออ แต่ก็เออแต่หลักๆคืออย่างที่คนดูรู้ว่าปกติผมจะจะแจกแต่เซิร์ฟปกติด้วยซ้ำนะแทบไม่แจกเซิร์ฟฟาร์มพรีเมียมเลยแต่หลังๆนี้คือผมจะพยายามเอาใจเซิร์ฟพรีเมียมด้วยก็คือแจกแต่น้อยนะอาจจะเป็นคนสองคนหรือเซิร์ฟเดียวนะฮะเอานี่ก็เลยพ่อหนุ่มเราจะแจกแบบไม่มีเงื่อนไขนะก็คือเจอคนฟาร์มจริงๆแจกไม่ได้มาดักฆ่าคนหรือปั๊มยศอ่ะแจกเลย เดี๋ยวขอแก้มาก่อน อันนี้หูอื้อหรือเปล่าเนี่ย อ้าวไอ้เฮดนี่หูอื้อป่ะเนี่ยเดี๋ยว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 ไอ้หนุ่ม หูมึงดีป่ะเนี่ย อ่ะไอ้โดม มึงถอดหูฟังเล่นเหรอ แค่นี้ <laughs> ไม่ต้องมาเขาแจกเลยดีกว่าทุกคนเราต้องหาประสบประสบ อ่าเอาไปไปอ่ะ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 นี่นี่นี่ร้อยแม็ก วันนี้ผมมาแจกบอกเลยผมทำความดีวันนี้เออขอบคุณกูด้วยแล้วขอบคุณพี่ตังด้วยนะครับ ทับไปหนึ่งซีสปาว อ่ะ ยังไงก็ไม่ตายถ้ามึงไม่โง่อ่ะเซ็ตคือเซ็ตมึงดีอ่ะนะโอเคนะหนุ่ม ที่ผมแจกเรียบร้อยทุกคนบอลร้อยอ่ามันมันได้แค่ห้าสิบตัวเดี๋ยวเขาแจกห้าสิบตัวทุกคนเพราะผมแจกร้อยตัวนะเพราะว่าเสกเยอะสุดได้ทีละห้าสิบตัว เมื่อกี้ทิ้งกระสุนให้ไม่รู้มันเก็บเปล่านะทุกคนเพราะเมื่อกี้คือแจกให้ครบเลย โอเค ต้องเสกห้าสิบสองรอบเพราะว่าบอสมันเสกได้ทีละห้าสิบนะครับเยอะสุดทีละห้าสิบทุกคน โอเคนะก็ดีได้ไปแล้วหนึ่ง อี เอ นะครับเมื่อกี้ไม่ดูว่ามีพรีเมียมหรือเปล่าทุกคนไม่มีป่ะเพราะถ้ามีมันคงไม่อยู่เซิร์ฟนี้หรอกเนาะเสี่ยงตาย <laughs> เจอผมตกใจวันนี้ผมไม่แกล้งผมเป็นคนดีผมมาจริงแต่จริงแต่คือผมให้เซ็ตไปแล้วถ้าไม่ใส่แล้วโดนบอสตบตายก็ไม่เกี่ยวนะผมไม่ช่วยนะเออแม่ง ก็คือของอย่างดีอ่ะ ของโคตรดีอะไรอย่างงี้ทุกคนเพื่อเซิร์ฟเจ็ดคนนี้แปลกๆว่ะมาดักฟาร์มหรือเปล่าหรือจะปั๊มยศถ้าปั๊มยศลูกค้าน่าจะจะจะรวยน่าดูอะจ้างมายืนทีสามสี่ตัวอะไรอย่างเงี้ยป่ะ ใช่ไหมปกติเขายืนกันเต็มที่ตัวสองตัวนะครับถ้ามีสามตัวนี่ถือว่าเริ่มเริ่มรวยละ
เมพเจ้าจุติเซิร์ฟ
สี่ตัวนี่โอ้โหสุลต่านนะ <laughs> สุลต่านวงการปั๊มยศนะฮะ มาครับมาครับ วันนี้ผมบอกเลยว่ามาแจกจริงๆเพราะแล้วคือผมแบบจะพยายามแจกให้ มันมีพรีเมียมปั๊มยศเหรอ มาฟาร์มเหรอโอ้แต่ถ้าแบบที่บอกไปคนมาฟาร์มจริงผมก็ให้แต่ อันนี้ฟาร์มหมื่นห้าอ่ะคือมึงฟาร์มมึงอยากเจอคนด้วยอ่ะ ทุกคนผมว่ามัน แต่มันมาฟาร์มบอสจริงผมคิดว่าจะแบบเดินไปหาจุดดักฟาร์มอ่ะแต่ก็ให้ครับทุกคนผมบอกว่าคนที่ฟาร์มจริงๆแต่มันมีพรีเมียมมาเซิร์ฟเนี้ย คือมันน่าจะอยากน่าจะอยาก น่าจะอยากบวกเหมือนกันอ่ะก็คือน่าจะอยากมีเหมือนกันอ่ะผมก็ให้หน่อยแล้วกันนะ งงไอ้เฮดดี้งงไอ้เฮดดี้งง เก็บเก็บเออถือว่ายังให้ครับก็ผมถ้าถ้าถ้าเมื่อกี้ผมเห็นมันเดินผ่านบอสแล้วไม่ยิงบอสนะ ก็แต่มันก็ต้องมันต้องแวะไปทุกคนแบบว่าเออเฮียผมไม่รู้เจตนามันว่ะทุกคนผมคิดว่ามัน มันอาจจะแวะมาหาจุดย้ายหรือแบบฟาร์มคนแบบว่าท้าทายท้าทายแบบอยากจะฆ่าคนเลยทุกคนนะครับแต่ไม่เข้าใจมึงว่ะไอ้คิดนี่ มึงก็มีพรีเมียมนะมึงฟาร์มพรีเมียมสบายๆก็ไม่ชอบสงสัยต้องการความระทึกใจหรือ ตั้งแต่ที่ผมบอกอ่ะอยากจะฟาร์มคนไปดักฆ่าคนไปเออแก้เบื่อไอ้คนนี้จะมาสะสมเอาดับเหมือนกันทุกคนก็นะฮะคนขยันนะผมก็ให้อยู่แล้วนะฮะอย่างที่บอกไป ไม่เกี่ยวยศยศน้อยคือมันก็ยังมาฟาร์มอ่ะเนาะเออ นะครับเดี๋ยวเราจะไปเซิร์ฟเดี๋ยวเซิร์ฟสุดท้ายแล้วป่ะแล้วก็จะไปเซิร์ฟพรีเมียมเลยแล้วกันนี่ทุกคน ไปครับ เซิร์ฟนี้เจ็ดคนน่าลุ้นนะฮะลุ้นว่ามึงจะฟาร์มปั๊มยศกี่คนเนี่ย <laughs> คนฟาร์มแบบใจนักนะครับผมคนปั๊มยศน่าจะนักนะทุกคนน่าจะเยอะนะภาษาเหนือนักแปลว่าเยอะ หนักไปนักง่าว
ไอเสือลุย
เพราะคนแม่เยอะครับคนบอกเลย เจ็ดคนถือว่าเยอะนะสำหรับเซิร์ฟฟาร์ม แบบไม่มีกิจกรรมแล้วคนมันมาลงกันเองเนี่ย อ่าอ่าอ่าไอ้เฮีย ยศอย่างนี้ ต้องให้กูคิดว่าไงอ่ะ
เสียตังค์ปั๊มยศนะเฮ้ย เขาเสียตังค์กันปั๊มยศมากวนแบบนี้เลยเหรอ
เออ ปั๊มยศไอ้เฮีย แล้วผมบักเลยดิผมบัก
ฮะ
ไอ้ควายเออด่าให้ด่าให้ดูนะ
ผมผมเขาเสียตังค์ปั๊มยศแล้วนายมาทำแบบนี้เพื่อ
เออ <laughs> ดึงมาดิชื่ออะไรวะ ดึงมาคือมาปวดดิชื่ออะไรวะ ไอ้ใบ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 กูชอบกูชอบครับ
ไปหนึ่งหนึ่งปะไปหนึ่งหนึ่งปะ
เอ้ ไอ้ใบฆ่ามันใหม่ไอ้ใบไอ้ใบ ไอ้ใบฆ่ามันใหม่ไอ้ใบชิบหายแล้วใหม่เอามาใหม่ดิสเลยเฮียโดนด่าแล้วคำด่าไม่ได้ใหม่เอออุตส่าห์ดึงมาให้ฆ่าไอ้เฮียใหม่ ใหม่เอ้ย อุตส่าห์เปิดใหม่แล้วไม่มีใครสังเกตกูเลยเฮียว่าปั่นมันอยู่อะ อันนี้ก็ฟาร์มจริงแต่ ผมรอของได้ปะได้อยู่บ้างสโนไวท์อ่าผมแจกจริงผมแจกจริงผมบอกผมแจกจริง อ่ะ บอกเลยว่ามันจำเป็นจะเป็นอันนี้เยอะๆคือกิจกรรมมันฟาร์มมันก็อยาก active ไง active มาฟาร์มนะทุกคนผมก็ให้ครับ ไปฮะทุกคนเราไปปิดท้ายกันที่เซิร์ฟพรีเมียมนะครับเอาแล้วนะเดี๋ยวหาผมไม่แจกนะทุกคน วันนี้คือแจกผู้เล่นใหม่จริงๆไม่แค่คนเดียวนะ แจกผู้เล่นใหม่ไปแค่คนเดียวเองนะอีกสองคนนี่เป็นผู้เล่นเก่าที่ active อย่างที่บอกไปผมให้หมด ที่บอกไปผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันต้องการอะไรนะต้องการความท้าทายมั้งไอ้เหี้ยหรือว่าพรีเมียมเออพรีเมียมเต็มปะวะลองดูสิจริงปะ ก็ไม่ได้เต็มนี่ไอ้เหี้ยกูก็เติม เจ็ดแม่งกูต่อยพรีเมียมไม่เต็มไม่ฟาร์มหรอไอ้สัตว์เออเฮ้ยหรือผมจะสงวนสิทธิ์ดีเซิร์ฟพรีเมียมยังไงมันก็ฆ่ากันไม่ตายผมว่ามันมันฟาร์มได้เรื่อยๆอยู่แล้วไงพอแล้วผมอาจจะไม่แจกเซตให้เซิร์ฟพรีเมียมโอเคป่ะผมแจกเซตให้เซิร์ฟธรรมดาพอโอเคไหมทุกคน แจกเซตให้คนที่ฟาร์มเซิร์ฟธรรมดาเพราะมันมีความเสี่ยงใช่ไหมเออพรีเมียมมาบอสไม่พอนะเพราะมีเวลามันจะมีเวลาเหลือๆแล้วยิงไม่ตายด้วยค่าคูณสองนะครับ
ไอ้อ้วนโบ
แต่จริงคนที่มีพรีเมียมมาฟาร์มเซิร์ฟธรรมดามันก็น่าจะคูณสองเหมือนกันนะครับทุกคน ลืมไปเลยเออไม่ต้องเอาเซตหรอกพวกมึงอะนะถึงมันจะเป็นแค่เซตถูกๆเซตเลสเออเออเลสซานโตส อุ้ยดูไว้ว่ะพูดถึงเลสซานโตสเจอดูไว้นะครับ อ่ะบอลไม่พอหนุ่ม แต่ก็ไม่เอาเดี๋ยวผมพูดไปแล้วดิเดี๋ยวเดี๋ยวคนถามว่าผมลำเอียงอ่ะแจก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 อ่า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  อ่า โหลโหลโหล ข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังมึงไงไอ้สัตว์ <laughs> ต้องให้ด่าไอ้เหี้ย ผมปลดไปปั่นเสียงมาแล้วทุกคนไม่มารู้เป็นผมนะ อันนี้เป็นผู้เล่นใหม่นะจะเป็นแบบไม่ผู้เล่นใหม่เป็นสายมาฟาร์มโดยเฉพาะเราทุกคนเพราะว่ายศมันยังน้อยอยู่เลยนะครับเหลือตัวไก่กับฟาร์มก็ไม่รู้นะ นี่นี่คนฟาร์มจริง นี่นี่นี่ฟาร์มจริงจริงโอ้ตีมาแค่ห้าเซตนี่หว่านี่คนนี้ผมแจกครบห้าคนเลยเนี่ยโควต้าเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล มีไหมไหม มีไหมไหม
ใครวะน่ะ
คุย <laughs> สัตว์เลย ไอสัตว์ไป สู้ๆน้องไอ้เหี้ยผมแจกแจกหมดแจกเอาไปพูดในคำนั้นเออเดี๋ยวหาว่าลำเอียงไอ้ที่บอกไปใครจะไปรู้ว่าไม่แน่ไอ้หนุ่มคนนี้มาจากเพิ่งสมัครใหม่แล้วแบบมีพรีเมียมแบบพี่ผมสู้ชีวิตมากเลยผมสมัครพรีเมียมมาฟาร์มกิจกรรมนี้อะไรอย่างเงี้ยทุกคนหรือว่าก็แบบแต่เติมพรีเมียมนะครับทุกคน แต่มีแต่ตัวละครโจ๊กคงโจ๊กเกอร์น่าจะเติมแหละไอ้เหี้ย เล่นมาได้สักพักแล้วก็สุ่มจะได้ตัวละครโจ๊กเกอร์นี่นะไม่น่าสมัครใหม่หรอกน่าจะเติมพรีเมียม อ่าแหนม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 อีกสักเซิร์ฟนึงมาเซิร์ฟธรรมดาหน่อยแหนมหน่อยวันนี้แจกเซิร์ฟธรรมดาแล้วก็แจกได้แจกได้สามคนเซิร์ฟเซิร์ฟพรีเมียมสองคนแต่เขาเรียกว่าไงอ่ะ มันไม่เจอสายฟาร์มที่แท้ true เลยอ่ะแบบเออมันก็เจอแต่แบบไม่เจอผู้เล่นใหม่อยากเจออยากเจอผู้เล่นใหม่มากกว่าในเซิร์ฟธรรมดาแต่ก็อย่างที่บอกไปผมเจอธรรมดาผมก็แจกนะคนธรรมดาเมื่อกี้แจกไปสองคนในเซิร์ฟธรรมดา คนธรรมดาที่ว่าคือพวกยศเยอะๆหรือว่าพวกของแน่นๆแล้วมาก็จะมาฟาร์มอะไรเงี้ยก็แจกนะฮะ อ่า เลขนำโชคเก้าเก้าสาธุเก้าเก้าครับผมอย่าลืมนะครับ add ไลน์น้ำคาร่าไอ้เหี้ยโทษที เอออ่าหนึ่ง สองสี่ห้าอ่าเซิร์ฟสามไม่เคยเข้าสินะไปเซิร์ฟสามทุกคน ชื่อเดิมผมไม่แจกนะเซิร์ฟนี้เซิร์ฟสุดท้ายแล้วกันนะครับส่งท้ายทุกคนนะครับ เพราะคาดว่าไอ้ที่มันได้ร้อยตัวมันยังไม่ได้ฟาร์มเสร็จเร็วนะเพราะว่ากระสุนเก้าสิบเก้านัดเนี่ย คาดว่าสอง max ไซส์สองถึงสาม max ในการฆ่าหนึ่งตัวเพราะงั้นแล้วคือร้อยตัวนี่ไม่น่าพอนะนอกจากการ
เหล่าเกรียนจู่โจม
กดซื้อ max เองหรือไม่ก็เอา max ที่ตัวเองเตรียมมาทุกคนนะครับ เพราะผมกะไว้อยู่แล้วผมไม่ได้แบบเออเหี้ยมึงแบบฟาร์มมันจะจบเร็วไปถ้าแบบให้กระสุนมันพอฆ่าบอสทุกตัวนะครับ ปรับหยุดไปเนี่ย พี่เขามาฟาร์มจริงนะ อ่าคนที่พี่เขามาฟาร์มผมก็ให้ครับผม พี่ครับพี่ครับขอครับพี่ครับ ข้างหลังข้างหลัง
ใครวะ ขอบคุณแอดครับขอขอขอบอสหน่อยดิครับพี่
อุ้ย
พี่ครับ
<laughs> กูแจกคุยกูแจกคุยคนในเซิร์ฟไปเรื่อยไปเรื่อยเลย
ขอบอส
กูแจกคุยคนในเซิร์ฟไปเรื่อยเลย
ตกใจหมดเลย
ผมกดผิดผมลืมใส่ตัวเลข คนละร้อยตัวคนนี้ได้พิเศษหน่อยคนนี้ได้ร้อยสองตัวเนื่องจากผมผิดพลาดนะฮะ ต่อไปเยอะๆอะ
แอดผมจะตาย
เรื่องของมึง อุ้ย
สวัสดีครับ
คนนี้ครับ
นะครับแอด
ไอ้เหี้ยมันมันมันรู้อ่ะว่ากูจะมามันจะบอกข้างหลังข้างหลัง ข้างหลัง ไอ้คุยเฮีย อุตส่าห์แอบเสียง เย็ดแม่ ตายปะดิ เอา เอา เฮ้ย เอาเฮ้ย เอาไอ้หนุ่ม กูรับหนึ่งถึงห้าไม่เอากูเก็บให้คนอื่นหนึ่ง สอง สาม สี่ห้าพอไอสัตว์เป็นเป็นผู้โชคดีเปลี่ยนเปลี่ยน ไอสัตว์ ไอ้เหี้ยกูต้องพูดคำเนี้ยเหี้ยอะไรมึงเนี่ยตั้งนานมึงไม่เก็บพอกูให้แล้วมึงเก็บมึงกูตีนมึงกูตีนเหรอไอสัตว์มึงกูตีนกูเหรอ มาพูดแอดอะไรเด็กกูต้องพูดคือ แล้วตั้งนานไม่เก็บไอ้เหี้ยแล้วพอกูมาเสือกเก็บ ไปละทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะก็จะบอกว่าทำความดีนะครับเออคนดูผมบอกแล้วทำความดีใครชอบผมแบบว่าผมแจกของตามกิจกรรมดีๆอย่างนี้เพราะว่า คอมเมนต์มาใต้คลิปแล้วกันแต่ผมไม่ค่อยชินเลยกับการทำอะไรอย่างเงี้ยคือมันดีกันมันได้ง่ายเกินไปอ่ะต้องมันต้องให้ผมแกล้งเสียงลอกเสียงผีแกล้งนู่นแกล้งนี่นิดนึงเออนะครับวันนี้คือแบบนะมาแจกโดยเฉพาะทุกคนพอในคลิปนี้คือชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับอยากดูต่อไปก็ฝากติดตามก็สู้ๆนะครับใครไม่เจอผมก็สู้ๆแล้วกันนะครับทุกคนสู้ๆสู้ๆแต่ผมคาดว่า ไอ้คนที่ได้ผมไปบอสร้อยตัวเนี่ยน่าจะสบายแต่ก็เชื่อผมเถอะความขยันบอสร้อยตัวถ้าเราฟาร์มผีเล็กเนี่ยอ่ะผมพูดตรงนะ อันนี้ผมกูไม่พูดไม่พูดเลยอ่ะ อันนี้กูเฉลยเลยมึงคิดเอาว่ามึงจะฟาร์มผีจะฟาร์มบอส ผีได้ตัวละสิบคูณสองยี่สิบบอสได้ตัวร้อยฆ่าผีห้าตัว หรือฆ่าผีสิบตัวก็จะกลับบอสร้อยตัวหนึ่งตัวแล้วจริงไหมเออแนะนำสายฟรีที่ไม่ดูได้ไม่ได้บอสของผมนะ ไปฟาร์มผีเล็กดีกว่าถ้าอยากจะได้กิจกรรมนี้จริงๆนะครับส่วนได้บอสนี่คือได้ของดีๆด้วยไงเมื่อกี้ผมแจกไปก็ไอ้พวกได้ก็ถือว่าดวงดีได้ อี พี และลุ้นของดีด้วยทุกคนนะฮะแต่ที่บอกไปว่าใครที่ไม่ได้บอสผมเนี่ยไม่ต้องน้อยใจไปฟาร์มผีธรรมดาวงเล็บแอร์พอร์ตนอลาดนะครับเมืองนี้เยอะทุกคนไปละสำหรับคลิปนี้ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนที่ดูจนจบนะครับ ขอบคุณครับ